ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะสอน ฮิสโตแกรม ค่ะ ซึ่ง ฮิสโตแกรม เนี่ยจะคล้ายแผนภูมิแท่ง โดยใช้สี่เหลี่ยมมุมฉากวางเรียงต่อกัน เรียงต่อแบบติดกันเลยนะคะ โดยความกว้างของรูปเนี่ยจะแทนช่วงของข้อมูล ส่วนความสูงเราจะแทนความถี่หรือจำนวนข้อมูลในช่วงนั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง พิจารณาผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์จำนวน สิบ ข้อของนักเรียนห้องหนึ่ง จำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกเป็นดังนี้ เขาก็ให้ชุดข้อมูลมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างฮิสโตแกรมเนี่ย เราต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่ก่อน ซึ่งในข้อนี้เขาพูดถึงจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูก เราก็สร้างตารางแจกแจงความถี่ของจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกก่อนค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องไปหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดก่อนเหมือนเดิม เพื่อที่เราจะได้รู้ขอบเขตของความถี่เรานะคะ ซึ่งจากชุดข้อมูล ค่าสูงสุดของเราก็คือ สิบ ส่วนค่าต่ำสุดของเราคือ สาม ค่ะ แสดงว่าความถี่ของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วง สาม ไปจนถึง สิบ ค่ะ เราก็นำมาเขียนก่อนเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเราก็มาดูความถี่กันค่ะ จำนวนข้อที่ตอบถูกนะคะ ข้อที่สาม เราก็ไปดูว่ามีกี่คนที่ตอบถูก สาม ข้อนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ใส่ค่ะ ความถี่คือ สี่ ต่อไปค่ะ จำนวนข้อที่ถูก คนที่ตอบถูก สี่ ข้อนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ใส่ สี่ ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ เมื่อเราสร้างตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างฮิสโตแกรมกัน ซึ่งเมื่อต้นคลิปเนี่ยครูได้พูดไปแล้วว่าฮิสโตแกรมมันจะมีความกว้างและความสูง ความสูงเนี่ยมันคือความถี่และความกว้างหรือแกนนอนของเรา เราจะเขียนแสดงจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกค่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนกันเลย เริ่มที่ความถี่ค่ะ เราก็มาดูในตารางค่ะว่าความถี่ของเราเนี่ยขอบเขตมันอยู่ประมาณไหน เราจะได้กะจำนวนถูกค่ะ น้อยสุดของเราคือ สาม มากสุดของเราคือ ห้า นะคะ งั้นครูก็จะไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า เลย ต่อไปนะคะ ความกว้างหรือแกนนอนของเรา คือจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกค่ะ เราก็ไปดู ซึ่งจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกเนี่ย เราเขียนขอบเขตมาแล้วก็คือในช่วง สาม ไปจนถึง สิบ นะคะ ครูก็จะเริ่มตั้งแต่ สาม เนี่ยไปจนถึง สิบ เลย แต่เวลาเรามาเขียนเส้นจำนวนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เริ่มที่ หนึ่ง เราก็จะเขียนในลักษณะนี้ค่ะ และเราก็จะใส่จำนวนเลยค่ะ และเราอย่าลืมเขียนกำกับด้วยนะคะว่า ความสูงของเราเนี่ยคือความถี่ ส่วนความกว้างหรือแกนนอนของเราเนี่ยคือจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำข้อมูลเนี่ยไปใส่ในฮิสโตแกรมได้เลยค่ะ เริ่มที่จำนวนข้อที่ตอบถูก สาม ข้อ ความถี่คือ สี่ นะคะ เราก็ไปดูเลยค่ะ จำนวนที่ตอบถูกเนี่ยคือ สาม ส่วนความถี่คือ สี่ เราก็จะมาเขียนในลักษณะคล้ายๆแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนข้อที่ตอบถูกคือ สี่ ข้อ ความถี่ก็คือ สี่ ค่ะ เราก็ไปดูจำนวนข้อที่ตอบถูกเนี่ย สี่ ข้อ จำนวนความถี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ คือ สี่ เราก็เขียนเลย ต่อไปนะคะ จำนวนข้อที่ตอบถูก ห้า ข้อ ความถี่ก็คือ ห้า เราก็มาเขียนเลยค่ะ และเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ ก็จะเป็น เมื่อเรานำข้อมูลมาใส่ครบแล้วนะคะ การสร้างฮิสโตแกรมของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถัดมามาตอบคำถาม จากฮิสโตแกรมจะเห็นว่านักเรียนห้องนี้ตอบถูกตั้งแต่กี่ข้อถึงกี่ข้อ เราก็ไปดูในฮิสโตแกรมเลยค่ะ จำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกตั้งแต่ สาม ไปจนถึง สิบ ค่ะ แล้วก็ใส่คำตอบเลยตั้งแต่ สาม ถึง สิบ ข้อ นักเรียนส่วนมากตอบถูกกี่ข้อ นักเรียนส่วนมากตอบถูกนะคะ ห้า ข้อค่ะ นักเรียนที่ตอบถูกตั้งแต่ ห้า ข้อขึ้นไปมีกี่คน เราก็ไปไล่ดูเลยค่ะ ตั้งแต่ ห้า ข้อขึ้นไป นักเรียนที่ตอบถูก ห้า ข้อนะคะ มี ห้า คน นักเรียนที่ตอบถูก หก ข้อ มี สาม คน นักเรียนที่ตอบถูก เจ็ด ข้อ มี สี่ คน แปด ข้อ มี สี่ คน เก้า ข้อ มี สาม คน และ สิบ ข้อ มี สาม คนค่ะ เมื่อเรารวมแล้วนะคะ ก็จะได้ว่านักเรียนที่ตอบถูกตั้งแต่ ห้า ข้อขึ้นไป มี ยี่สิบสอง คนค่ะ และลักษณะของข้อมูลโดยรวมนะคะ มีการกระจายค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ เราก็เริ่มต้นที่ สามสิบ ไปจนถึง ห้าสิบห้า ค่ะ จากนั้นเราก็นำข้อมูลมาใส่ใน ฮิสโตแกรม ได้เลยค่ะ เริ่มที่ตั้งแต่ สามสิบ น้อยกว่า สามสิบห้า ก็คือช่วงนี้นะคะ สามสิบ น้อยกว่า สามสิบห้า ความถี่คือ สี่ ค่ะ เราก็เขียนเลย ตั้งแต่ สามสิบห้า น้อยกว่า สี่สิบ คือช่วงนี้ค่ะ ความถี่คือ เก้า ตั้งแต่ สี่สิบ น้อยกว่า สี่สิบห้า คือช่วงนี้ค่ะ ความถี่คือ สิบ ต่อไปเราก็นำข้อมูลมาใส่ให้ครบนะคะ ก็จะได้เป็นฮิสโตแกรมดังนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายตัวอย่างที่สาม ออโต้ค้นหาข้อมูลของร้านอาหารที่ชื่นชอบแห่งหนึ่ง ได้ข้อมูลดังนี้ ซึ่งตัวอย่างนี้นะคะ เขาให้ฮิสโตแกรมเรามาแล้ว เราก็ตอบคำถามค่ะ สามจุดหนึ่ง นักเรียนคิดว่าเวลาเปิดให้บริการของร้านอาหารแห่งนี้คือช่วงเวลาใด เราก็ไปดูในฮิสโตแกรมเลยค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่เขาเปิดนะคะ จนถึงช่วงเวลาที่เขาปิด ซึ่งจากระยะเวลาเนี่ยจะเห็นว่าจาก เก้า ไปจนถึง สิบสอง นาฬิกาเนี่ยมันคือ สาม ช่วงนะคะ ก็จะเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แสดงว่าร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบ นาฬิกาไปจนถึงอันนี้ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มันก็จะต้องไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ ก็จะตอบช่วง สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ สามจุดสอง หากต้องการจะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้ ในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ นักเรียนจะไปในช่วงเวลาใด เพราะเหตุใด เราก็ไปดูเลยค่ะ แนะนำคือเวลาเราจะไปรับประทานอาหารเนี่ย เราก็ไปในช่วงที่คนน้อยๆนะคะ เราก็ไปดูว่าในช่วงที่คนน้อยๆเนี่ยของวันเสาร์ของวันอาทิตย์อ่ะ คือกี่โมงกี่นาฬิกาค่ะ ก็คือช่วงนี้ค่ะ คนเริ่มลดแล้ว ไปจนถึงช่วงนี้คนก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ คือตั้งแต่ สิบสี่ นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ เพราะช่วงนี้คนน้อยจะได้ไม่อึดอัดค่ะ และ สามจุดสาม จำนวนลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เราก็ไปดูฮิสโตแกรมของวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยค่ะ จะเห็นว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเลย เพราะว่าฮิสโตแกรมทั้งสองเนี่ยสมมาตรกันค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมสรุปเนื้อหา และบันทึกตัวอย่างต่างๆ ลงไปในสมุด และถ่ายแนบไฟล์มาส่งครูด้วยนะคะ มีคะแนนนะ